ส่งมาตรงนี้
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานของตู้บลูทูธ รุ่นนี้นะครับ วิธีการเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะเปิดใช้งานก็ต้อง เปิดสวิตช์ก่อน อหลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาค้นหาบลูทูธ ลองค้นหาครับ เปิดสวิตช์เปิด volume ด้วยนะครับ ตัวนี้ให้มันดังแต๊ก เล็งไว้ตรงกึ่งกลางไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาค้นหาบลูทูธ ชื่อบลูทูธจะชื่อ Uchi Audio นะครับ ชื่อ Uchi Audio หลังจากนั้นเราเราก็เปิดเพลงได้เลย เปิดเพลงจาก ตัว iPad หรือโทรศัพท์ที่เราใช้เชื่อมต่อนะครับ ก็สำหรับความดังนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเร่งนะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับเปิดใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพลงออกแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตลดเสียงก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของการใช้งานนะครับ ในตัวฟังก์ชันของการใช้งานเนี่ย volume ห้าตัวบน ก็จะมีเขียนว่าตัวซ้ายสุดจะเขียนว่า Frequency แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นตัว Bass Volume ถัดมาก็จะเป็น Treble Volume แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสียงเบสนะครับ volume ตัวนี้คือ volume เร่งเสียงนะครับ ดังเบา ส่วนตัวนี้เนี่ย จะเป็นเสียงเบสของกลางแหลม ปกติเราจะเร่งไว้กึ่งกลางนะครับ แล้ว ส่วนตัวนี้ volume ตัวนี้เรียกว่า volume treble ก็คือเสียงแหลมนะครับ เราจะเร่งขนาดไหนก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล ว่าจะชอบแหลมน้อยแหลมมากก็อยู่ที่ volume ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็น volume ของเสียง sub นะครับ sub bass เบสจะแน่นเสียงเบสจะดังใครชอบแบบเบสมากๆก็สามารถเร่งได้ ส่วนใหญ่ก็จะเร่งไม่เกินบ่ายโมงอ่าแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็น volume frequency นะครับ frequency ก็ส่วนใหญ่จะตั้งไว้ที่อ่ากึ่งกลางก็คือตำแหน่งเที่ยงตรงอ่าเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่าประมาณนี้แล้วก็เราจะเปิดเพลงครับ
เธอ เฝ้าคอยนับวันที่จะเจอขยับเข้าไปให้ใกล้เธอ เสมอ แต่ความเป็นจริงใครหลายคนไม่ต่างกัน เฝ้าคอยแข่งขันประ
ก็สำหรับฟังก์ชันของ volume ตัวบนปิดเพลงก่อนครับ
เธอคือ
ก็จะใช้งานประมาณนี้ครับ แล้วส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างอ่าลืมบอกไปอีก volume หนึ่งนะครับอ่าตัวนี้นะครับ Music Volume ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น volume สำหรับ ลดเสียงดังเบาของเพลงอย่างตัวข้างข้างบนเนี่ยเป็น volume main ผมจะเร่งไว้บ่ายโมงแบบนี้เลย และทีเนี้ยเปิดเพลงครับ ผมจะมาลดเร่ง volume ตัวนี้ได้อีก
ไว้ปลายทางของใจของใคร
อ่าตัวนี้นะครับ อันนี้คือเอาไว้ตั้ง balance ระหว่างเสียงเพลงกับเสียงไมค์คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราเร่งไปแล้วเพลงมันดังกว่าไมค์เนี่ยเราก็สามารถลด volume ตรงนี้ได้
จะเป็นเจ้าของ
ตรงนี้จะเป็น volume สำหรับเสียบไมค์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาไมค์ลอยมาเสียบดูผมเสียบไมค์ตัวที่หนึ่งเข้าไป ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ แล้วลองเร่ง volume ดู ทดสอบ ทดสอบหนึ่ง สอง ทดสอบหนึ่ง สอง สามอ่าโอเคครับ ตอนนี้เราเสียบไมค์เข้าไปแล้ว แล้วก็ผมก็มาเร่งตรง volume ไมค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกสอง volume สองตัวตัวนี้คือเสียง Echo หรือเสียงก้องหรือเสียง Reverb นะครับ ทดสอบ นี่นะครับเขาก็จะมีเสียงเป็นคล้ายๆเสียงใน hall ก็คือเสียง Reverb อ่าก็ใช้ในกรณีที่เราร้องเพลงนะครับ feel ก็จะเหมือนเวลาเราไปนั่งฟังคอนเสิร์ต แล้วก็ส่วนตัวนี้ที่เขียนว่า delay ตัวนี้ อ่าตัวนี้จะเป็นเสียง volume อ่าเป็นเสียงเขาเรียกว่าเสียง Echo นะครับ delay นะฮะ เดี๋ยวผมลองเร่งให้ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ นะตรงนี้จะเป็น delay ถ้าปิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าปิดก็ไม่มี delay นะครับ ก็จะใช้ควบคู่กับตัว reverb ตัวนี้เร่งประมาณสักบ่ายโมง ทดสอบทดสอบ กำลังดีนะครับ ก็ ฟังก์ชันหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็คือเป็นฟังก์ชันการปรับเสียง ของรวมทั้งหมด ส่วนข้างล่างจะเป็นฟังก์ชันของตัวไมค์ อ่าตัวแรกก็คือลดเร่งเสียงไมค์ตัวที่สองคือ Echo ตัวที่สามจะเป็นเสียง Reverb คือเสียงก้อง และส่วนตัวที่สี่ก็เป็น Volume อ่าสำหรับเร่งเสียงเพลงอ่าเปิดเพลงครับ
กับเธอ เช่นไร
อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณมากครับ